สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Skincareology วิทยาศาสตร์ความงามกับ Miss T วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่หนูหายตัวไปนาน และหนูก็อยากจะขอโทษด้วยนะคะที่หายตัวไปนาน แล้วก็อยากจะขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ หนูจะพยายามทำวิดีโอให้ดีขึ้น และจะพยายามทำวิดีโอให้มากขึ้นนะคะ เราจะได้มาแบ่งปันความรู้กัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Hyaluronic Acid งั้นเราไปเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่ามันคืออะไร เราไปดูกัน Hyaluronic Acid หรือว่า HA นะคะ ไม่ใช่ acid หรือว่ากรดที่อยู่ในจำพวกของ AHA หรือว่า BHA ซึ่งเป็นกรดผลัดผิว แต่ HA Hyaluronic Acid ตัวเนี้ยอยู่ในจำพวกของ humectant humectant คือส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ เหมือนคุณผู้ชมเคยเห็นโฆษณาที่เขาชอบแบบเหมือนผิวได้ดื่มน้ำ อันนี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ HA ภายในสูตรนั้นๆนะ HA เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาได้จากสัตว์ หรือมาจาก bacterial fermentation ก็คือการหมักจากแบคทีเรีย ถ้า HA มาจากสัตว์ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้สัตว์ปีกเช่นไก่นะคะส่วน bacterial fermentation มันอาจจะฟังดูขยะแขยงนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ก่อนที่เขาจะเอามาใส่ครีมเราได้เนี่ย เขาจะต้องเอาไปทำความสะอาดสกัดกำจัดแบคทีเรียทุกอย่าง ก่อนที่จะมาใส่ครีม แต่ถ้าเพื่อนๆห่วงว่าเหมือน hyaluronic acid ในครีมที่เพื่อนๆใช้เนี่ยอาจจะมาจากสัตว์ และเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบอะไรแบบนั้น ก็สามารถหาสูตร หรือว่าหาแบรนด์ที่เขามีแบบ certificate หรือมีการรับรองว่าเป็น vegan ซึ่งแปลว่ามันเป็นมังสวิรัตินั่นเอง ก็คือแปลว่าเขาไม่ได้ใช้ส่วนผสมจากสัตว์เข้าไปในครีมนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้บอกเพื่อนๆก็แบบถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ลองติดต่อเขาไปดูก็ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วบริษัทเขาก็จะบอกได้ว่ามันมาจากสัตว์ หรือว่ามันไม่ได้มาจากสัตว์ ข้อดีของ HA ข้อดีของ HA หลักๆเลยก็คือช่วยเพิ่มน้ำเติมน้ำให้ผิว ให้มันดูเปล่งปลั่ง ให้มันดูเรียบเนียนขึ้น ข้อที่2ก็คือการลดริ้วรอยค่ะ แล้วแต่ว่ามันสามารถลดริ้วรอยได้ในเฉพาะแค่ริ้วรอยที่เกิดจากการขาดน้ำนะคะ ข้อที่3ที่มันสามารถช่วยได้ก็คือเรื่องการลดการอักเสบของผิว แต่ว่า HA ผลของ HA การออกฤทธิ์ของ HA เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ HA แบบไหน ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เพราะว่าการตลาดเขาไม่ได้บอกเนาะว่าเขาใช้ HA แบบไหน HA มันไม่ได้เกิดมาเท่ากัน เขาไม่ได้สร้างมันมาเท่ากัน HA แต่ละอย่างเนี่ยมีหน้าที่หรือว่าสามารถช่วยผิว แล้วก็มีข้อดีข้อเสียเนี่ยต่างกัน วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องของ HA 2 ตัว ตัวหลักๆตัวใหญ่ที่อยู่ในท้องตลาดนะคะ ก็คือ low molecular weight HA หรือว่า HA ที่มีโมเลกุลน้ำหนักต่ำกับ high molecular weight HA ก็คือ HA ที่มีโมเลกุลน้ำหนักสูง ก็คือ HA อันใหญ่กับ HA อันเล็กนั่นเอง High molecular weight HA หรือว่า HA ที่มีโมเลกุลน้ำหนักสูงเนี่ยนะคะ ก็คือ HA อันใหญ่ ก็เวลาเรามันอยู่ในครีมแล้วเราทาบนผิวนะคะ มันจะออกฤทธิ์ มันจะมีหน้าที่ทำงานเนี่ยบนชั้นผิวนอก ก็คือมันจะอยู่บนผิวเรา แล้วมันก็จะดึงดูดความชุ่มชื้นจากสภาวะแวดล้อมมาที่ผิว ทำให้ผิวเปล่งปลั่ง ผิวดูแบบชุ่มชื่น ปึ้ง แต่ว่า HA ตัวนี้จะไม่ซึมซับลงไปในผิว มันจะอยู่ข้างนอกอย่างเดียวเท่านั้น และเป็น HA ตัวนี้นะคะ HA ตัวใหญ่ที่เขาบอกว่ามันมีผลช่วยลดการอักเสบได้ แล้วเรามาคุยกันต่อเรื่อง HA ตัวเล็ก Low molecular weight HA มันตัวเนี้ยมันคือ HA ตัวเล็กแล้ว มันสามารถซึมซับเข้าไปในผิวได้มากกว่า HA ตัวใหญ่ แล้วก็สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ในชั้นผิวที่ลึกกว่านะคะ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงการแพ้มากกว่า แล้ววิจัยตอนนี้ก็ยังออกมาว่าถึงแม้ว่ามันจะเข้าไปในชั้นผิวได้ลึกกว่า แต่มันก็อาจจะยังไม่เข้าไปในชั้นผิวได้ที่ลึกจนที่มันจะมีผลแบบที่เขาเคลมว่ามันมี เพราะฉะนั้น HA 2 ตัวนี้ก็มีข้อดีและข้อเสียของมันนะคะ ไม่ใช่ว่า HA ตัวใหญ่จะดีกว่า หรือ HA ตัวเล็กจะดีกว่า ความจริงแล้วสูตรส่วนใหญ่ในท้องตลาด บางทีเขาก็จะผสมกัน แต่ว่า HA ตัวเล็กเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่มีราคาค่อนข้างสูงกว่า HA High Molecular Weight ค่อนข้างเยอะ แล้วเขาชอบแบบมีโฆษณา branding ว่ามันดีกว่า แต่ความเสี่ยงของการแพ้มันก็เยอะกว่า ข้อเสียของ HA มีอะไร เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เรื่องของความเสี่ยงการแพ้ อันที่หนึ่งก็คือความเสี่ยงการแพ้ HA ตัวใหญ่เนี่ยมันมีความเสี่ยงการแพ้น้อยกว่า เพราะว่ามันเป็น HA ที่คล้ายคลึงกับ HA ที่เราสามารถเจอในร่างกายของเราได้โดยธรรมชาติ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมี HA อยู่แล้วในผิวกับตามข้อต่ออย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเห็น HA เนี่ยมันจะมี HA ทั้งแบบกินได้ มี HA ที่แบบฉีดไปหาแพทย์แล้วเขาสามารถฉีด HA ได้ แล้วก็มี HA แบบทา แล้ววันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยก็คือแบบทาโดยเฉพาะเฉยๆนะคะ ข้อเสียของ HA อีกอันนึงก็มาจาก ตัวของมันเอง เพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถดึงดูดน้ำได้ แบบ มีประสิทธิภาพสูงมาก มันดึงน้ำได้ 1,000 เท่าของตัวมันเอง อันนี้ มันมีผลดีถ้าเกิดเราอยู่ในที่ที่มีความชุ่มชื้นสูง เช่นประเทศไทยหรือว่าสิงคโปร์ที่ Miss Ti อยู่นะคะ มันฝนตกเกือบทุกวันเงี้ย ความชุ่มชื้นในอากาศสูง HA ที่เราทาไปบนหน้าสามารถดึงน้ำจากสภาวะแวดล้อมเข้ามาในผิวทำให้ผิวเปล่งปลั่งได้ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ใน ประเทศที่มีความชุ่มชื้นในอากาศต่ำหรือว่าอยู่ในห้องแอร์ที่มันเป็นอากาศแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ แทนที่ HA ตัวเนี้ยมันจะดึงน้ำจากอากาศเข้ามาให้ผิว มันสามารถดึงน้ำจากผิวออกไปในอากาศทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีผิวที่ถ้าใช้ไปนานๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดูดน้ำออกไปจากผิว และ ผิวก็จะแห้ง อาจจะเกิดการระคายเคืองขึ้นได้ เพราะฉะนั้น เพื่อลดความเสี่ยงอันนี้ Miss Ti ก็อยากจะขอฝากไว้ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ครีมที่มี HA หรือว่าต้องการใช้ครีมที่มี HA แบบขาดไม่ได้ ก็จะต้องทาครีม ที่มี occlusive หรือว่าเป็นส่วนผสมที่เช่นแบบ เช่นน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ ทาทับลงไป หรือเป็น moisturizer ที่ค่อนข้าง หนาหน่อย มีความเข้มข้นหน่อย ทาทับตัว HA เพื่อที่ถ้าเกิดว่ามันดึงน้ำออกจากผิวเนี่ย มันจะไม่ดึงน้ำออกจากผิวจนมันหายออกไปจาก ผิวของเรา มันก็ยังจะโดนปิดไว้โดย moisturizer ตัวนี้ มันก็ยังอยู่ในผิวอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาคุยกันก็คือการแฉ เราจะมาแฉคนอื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้หนูรู้สึก รำคาญมากบางที เหมือนเดือนที่แล้วมีโฆษณาขึ้นมา ว่า Hyaluronic Acid Serum 96% pure hyaluronic acid อันนี้คือ 96% ที่เป็นผง hyaluronic acid เหรอ เพราะว่าหนูจะให้ดูนะคะว่า hyaluronic acid เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม มันเป็นผงสีขาวๆ <laughs> อันนี้คือ low molecular weight HA แต่ว่าเวลาเราดูในผงเนี่ย high molecular weight กับ low molecular weight ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันเป็นผงขาวๆแบบนี้ และนี้ คือ HA ที่หนูเตรียมไว้ให้ดู อันนี้คือ 1% HA อันนี้มี น้ำ100 มิล 100 กรัมค่ะ พูดผิด 100 กรัม HA 1 กรัม แล้วดูความเข้มข้นของมันว่าแค่ 1 กรัมของ HA สามารถดูดน้ำได้จนมันเป็นเยลลี่ขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าเหมือนแบรนด์นั้นน่ะเขาใช้ 96% จริงๆอ่ะ มันก็คงจะยังเป็นผงแบบนี้อยู่ค่ะ <laughs> คุณผู้ชม มันไม่ว่าเป็นเจลแบบนี้ที่สามารถทาหน้าได้หนูก็อยากจะฝากไว้ว่า เคลมถ้าเกิดเขาใช้แบบ เฮ้ย HA 10% 20% อย่างเงี้ย มันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกค่ะคุณผู้ชม เพราะส่วนใหญ่แล้ว HA ตามท้องตลาดที่เขาใช้มีตั้งแต่ 0.1 ยันประมาณ 1.5 ถ้าแบบใช้เยอะกว่านั้น 2% 3% มันก็จะเริ่มดูเหนอะเนอะหนาๆขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาชอบโฆษณาว่า HA เนี่ยสามารถเข้าไปในผิวลึกล้ำลึก มันไม่ได้ล้ำลึกขนาดนั้นค่ะคุณผู้ชม มันยังอยู่ในผิวชั้นนอกอยู่เนาะ แล้วหลังจากเรามาแฉชาวบ้านเขาเสร็จ หลังจากเรามาแฉเขาแล้วเราก็จบวิดีโอแล้วนะคะคุณผู้ชม มีคน request มาว่าอยากจะให้ Miss T ทำวิดีโอเกี่ยวกับคอลลาเจนกับกลูตาเดี๋ยว Miss T จะทำให้ดูนะคะ แต่ว่าหนูขอเวลานิดนึง วันนี้เราก็ดูจนจบแล้ว แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบอะไรแบบนี้ หรือว่าอยากรู้อะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ แล้วก็ช่วย Miss T subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย